สวัสดีครับ พวกเรา SC Fitness ครับ ผมโค้ชอุ้มครับ
ครับผมโค้ชเบียร์ครับ
วันนี้เราสองคนจะมาแนะนำการยืดนะครับ เป็นการ stretching กล้ามเนื้อแบบ buddy ครับ
ใช่ครับผม
การยืดสองคนนะครับ ใครที่มีครอบครัว
มีแฟน
มีแฟนครับ แล้วก็อยู่กับเพื่อนๆครับก็ชวนกันมายืดนะครับในสถานการณ์โควิดแบบนี้ครับ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นคนยืด
ครับผมคนนอนครับผม
โอเค เรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
จัดไปเลยครับ
โอเคอันดับแรกนอนหงายนะครับ
โอ้สบาย
โอเค นอนหงายนะครับ relax ผ่อนคลายทำตัวให้สบายๆนะครับ ไม่ต้องเกร็งกล้ามเนื้อ วางมือด้านข้างลำตัวครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเขย่าขานะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อรับรู้ว่าเราจะทำการยืดนะครับ relax ครับ relax โอ้ ครับ แล้วก็ ต่อไปเราจะยืดน่องกันนะครับ ยกเท้าขึ้นมานะครับ ใช้ศอกวางที่ปลายเท้านะครับ มือวางที่ส้นเท้า เข่าล็อกไว้ที่เข่านะครับ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกสบายๆนะครับ ค่อยๆกดศอกของเราลงที่ปลายเท้านะครับ ให้ความรู้สึกตึงที่น่อง และก็ต้นขานะครับ ค่อยๆกดลงไปค้างไว้ 8 วินะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็คลายนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะทำมัดละ 2 ครั้งนะครับ ครั้งละ 8 วินะครับ โอเค หายใจเข้าครับ ค่อยๆกดลงไป กดแรงกว่ารอบแรกนิดนึงนะครับ สังเกตดูที่คู่ buddy นะครับ สังเกตที่คิ้วนะครับ ถ้าคิ้วขมวดนะครับ ก็ หยุดไว้ก่อน โอเค ครับ ต่อไป เราจะเน้นมาที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับ พับเข่าเข้าไป หาลำตัวครับ ยกใช้เข่า ทับขาอีกข้างหนึ่งไว้ ค่อยๆยก ส้นเท้าขึ้น เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับผม
ได้อีกครับ
เออว้า
โอเคแล้วครับ ก็ถาม buddy ด้วยนะครับ ว่าเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงไหวหรือเปล่านะครับ โอเคเราก็ค้างไว้8 วิครับ โอเค อีกครั้งหนึ่งนะครับ มา โอเคนับครับ8 7 6 5 4 3 2โอเค กล้ามเนื้อต่อไปเราจะยืดด้านข้างนะครับแล้วก็หลังนะครับ วางขาค่อยมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มือหนึ่งจับที่เข่าอีกมือจับที่ไหล่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ค่อยๆกดเข่าไปด้านข้าง ค้างไว้นะครับ8 7 6 5 4 3 2โอเค อีกครั้งหนึ่งครับ ถามบัดดี้ด้วยนะครับว่าไหวหรือเปล่า
ใกล้แล้วครับ
เป็นไงบ้างครับ
ใกล้ตายแล้วครับ
ค่อยๆยืดออกเรื่อยๆนะครับถ้ายังไหว โอเค ต่อไปเป็นการยืดต้นขาด้านในนะครับ แยกขาออกด้านข้าง มือจับที่หัวเข่า ใช้เท้า ก้าวออกไปกว้างๆนะครับ วางขาข้อเท้าลงกับข้อเท้าครับเปิดปลายเท้าของเราขึ้น ครับโอเคพร้อมแล้วพอยืดเราค่อยๆวางฝ่าเท้าลงกับพื้นนะครับให้รู้สึกขาตึงโอเคไหมครับ
โอเคครับ
ค้างไว้นะครับ โอเคเปิดปลายเท้าขึ้น ผ่อนคลาย อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับใครที่ ตัวอ่อนนะครับกล้ามเนื้อยืดหยุ่นสูงนะครับก็ขยับเท้าออกไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนข้างนะครับ ทำเหมือนเดิมเหมือนกันครับรอบนี้ทุกคนคงคล่องขึ้นแล้วเดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ยก ขาขึ้น ศอกวางที่ปลายเท้านะครับมือ จับที่ส้นเท้า ล็อกเข่าไว้กดลงไป อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เป็นไงกันบ้างครับ เลื่อนลงมา ต้นขาด้านหลัง พับขาเข้าหาลำตัว อย่าลืมนะครับเข่า ล็อกไว้ที่ต้นขา วางเบาๆนะครับ ให้น้ำหนักมาอยู่ที่มือ กดส้นเท้าขึ้นไป ให้รู้สึกตึงที่ต้นขาด้านหลังนะครับ โอเค อีกครั้งหนึ่ง หายใจครับ
โอเค
โอเค วางขาข้ามไปอีกฝั่ง ต้นขาด้านนอกแล้วก็หลังนะครับ ไป อีกครั้งหนึ่งครับ8 7 6 5 4 3 2โอเค ต้นขาด้านนอกครับต้นขาด้านในครับ แยกขา นี่นะครับแยกขาเปิดปลายเท้าแล้วก็ วาง ข้อเท้าไขว้กันอย่างนี้ครับมือ ดันอีกขาหนึ่งไว้นะครับโอเค พร้อมแล้วค่อยๆวางปลายเท้าลง
เบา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 
จะรู้สึกตึงๆนะครับ
อ่า อ่า
โอเค รอบสองใครที่ความยืดหยุ่นสูงครับ วางลงไปแล้วขยับเข่าไปอีกนะครับ
อ่าอ่าโอ้โห โอ้
โอเค กล้ามเนื้อขาเหลืออีกหนึ่งมัดนะครับที่เรายังไม่ได้ยืดคือต้นขาด้านหน้าครับต้องนอน คว่ำครับ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราจะยืดต้นขาด้านหน้า ยก
โอ้โอ้
พับขาขึ้นมานะครับ พับขาแล้วก็ค่อยๆพับเข้าไป ครับ เป็นการให้กล้ามเนื้อยืดนะครับ ต่อไปเราจะยืดให้เยอะขึ้น วางเข่าไว้ที่หลัง เข่านะครับของผู้ถูกยืดนะครับยกขาขึ้นมา วางที่เข่าของเรานะครับ ตอนนี้ถ้าคนตึงมากก็จะ ตึงมากนะครับยืดพับลงมาได้นิดเดียวก็จะรู้สึกตึงมาก เป็นไงบ้างครับ
โอเคครับผม
นะถ้าใครที่ตัวอ่อนนะครับก็กดลงไปอีก
อ่าผมไม่เอานะครับ อ่า
โอเค อีกครั้งหนึ่งครับกดลงไป
อืม
สำหรับใครที่มีความยืดหยุ่นสูงครับกดลงไปแล้วยังไม่รู้สึกอะไรก็สามารถยกเข่าของเราครับยกเข่าของเราขึ้น
อื ม อืม
โอเค เปลี่ยนข้างครับ เหมือนเดิม พับเข่า
โอ้โอ้
โอเค ยกเข่าขึ้นมาวาง พับขาลงไป relax ครับ relax ไม่ต้องเกร็งนะครับ ปล่อยตามสบาย เราต้องคอยถามเพื่อนนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่ดีนะครับ
โอเคเราต้องค้างไว้นะครับถ้าไม่ดีก็ให้ตึงพอประมาณนะครับอีกครั้งหนึ่งครับ1 2โอ้เห็นไหมครับยืดได้เยอะขึ้นนะครับ โอเค เรียบร้อยครับต่อไปเราจะยืดหน้าท้องครับ ดันตัวขึ้นมา ดีมากครับ ให้รู้สึกว่าหน้าท้องได้ยืดนะครับ โอเคต่อไปยืดหลังครับดันตัวไปข้างหลัง โอเค ถ้าเกิดว่า ความยืดหยุ่นสูงครับเราก็สามารถช่วยกดลงไปอีกได้นะครับ โอเค ต่อไปนั่งครับ เหยียดขาไปข้างหน้า เอื้อมมือไปแตะปลายเท้า ครับก้มลงไป แล้วก็ใช้สองมือครับ วางไปที่ หัวไหล่นะครับ ค่อยๆกดปึ๊บ อีกครั้งหนึ่งครับ โอเคต่อไปแยกขาออกไปด้านข้างครับ โอเค ใช้มือเอื้อมไปแตะปลายเท้า มืออีกข้างวาดข้าม ครับ เราก็สามารถช่วยเพื่อน ด้วยการใช้ศอก วางไว้ที่สะบักครับหรือตรงใกล้หัวไหล่ครับอีกมือวางที่เข่าครับ แล้วก็กด
อ่ะ เอา เอา
อีกครั้งหนึ่งครับ
อ่ะ โอ้
โอเค เปลี่ยนข้างครับ
โอ้โอ้ เอ้ยโอ้
โอเค ฝ่าเท้าประกบกัน ก้มลงไป ครับ ดีมากครับ
เออ
โอ้โหก็มีส่งซิกบอกกันได้นะครับว่าพอแค่ไหนนะครับ ค่อยๆยืดค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ
เออ
โอเค ต่อไปนั่งให้สบายครับ แล้วเราจะยืดต้นแขน ด้านหลังนะครับ โอเคนั่งอยู่ด้านข้างพับแขนลงไปข้างหลังแล้วก็มือหนึ่งวางที่สะบักนะครับ ไหล่ข้างหลังครับปึ๊บมือหนึ่งผลักศอก ให้รู้สึกตึงที่ต้นแขนนะครับตึงนะครับ
ตึงครับ เออเออ
อีกครั้งหนึ่ง โอเค ต่อไปยืดไหล่ครับ อีกครั้งหนึ่งครับ โอเค เปลี่ยนข้าง
เออ เออ
โอเคต่อไปเป็นการยืด
หน้าแขน
แขนด้านหน้าครับหน้าแขน แยกขาออกแยกแขนออก ครับมือ โอเค
อ่ะ
ยังไงบ้างครับ
โอเคครับตึงมากเลยครับ
ค้างไว้นิดหนึ่งนะครับโอเค อีกครั้งหนึ่ง โอเค นะ เดี๋ยวเราจะนวด เพื่อให้กล้ามเนื้อรีแลกซ์นะครับเป็นการ บีบนวดเบาๆนะครับให้รู้สึกผ่อนคลาย หายใจเข้าออกสบายๆนะครับให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อรีแลกซ์ ตอนนี้ให้รู้สึกว่าสบายๆนะครับ ผ่อนคลาย รู้สึกเบาตัวขึ้นไหมครับ
สุดยอดเลยครับผม
นี่สับหลังเข้าห้องน้ำ โอเคเรียบร้อยครับ เราสองคนก็ ฝากวิดีโอการยืดแบบ buddy ไว้นะครับ สำหรับใครที่กักตัวอยู่บ้านนะครับเบื่อเบื่อ เครียดเครียดนะครับก็มายืดยืดแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกง่วงครับผมตอนนี้
จะทำให้หลับสบาย
คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
จากการตึงออกกำลังกายมารู้สึกดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นมากเลยครับผม
ครับผมยังไงก็อย่าลืมนำไปใช้กันนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนนะครับต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ ที่เพจ SC Park นะครับเพจ SC Fitness Center นะครับ เดี๋ยวพวกเราจะมีเกร็ดความรู้มีสาระเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ มาฝากทุกๆคนนะครับโอเคสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่อยาก